คลิปที่สองของการร้องเพลงของเคปปี้สารุนั่นก็คือเพลง Attack on Titan นั่นเองพร้อมน้าทุกซาเจโยวซาซาเยโยชิโตทสาเจโยยอุเดเทโยวย่้สามาอีกอนวัวดิวูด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 ู

サ,ーーササギヨー,ー,ーササギヨーヒトササギヨーシメレヨーイエーワイナイオリガリトゥーキャニーラハッバイバイ